ไซเบอร์วัคซีน รู้ทันกลโกงต้านภัยออนไลน์โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเครือเจริญโภคภัณฑ์
ภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นมากในรอบสัปดาห์ก็คือเรื่องเงินหมดบัญชีแถมเป็นหนี้บัตรเครดิต คดีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์หาผู้เสียหายโดยใช้โอกาสช่วงเสียภาษีที่ดินค่ะ อ้างว่ามีชื่อค้างอยู่ในระบบ เป็นบุคคลที่ยังไม่ได้ชำระภาษีประจำปี แล้วก็ต้องเสียภาษี ไม่อย่างนั้นจะต้องเสียภาษีย้อนหลัง ซึ่งตรงกับหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้เสียหายไปชำระภาษีพอดี จากนั้นคนร้ายให้ผู้เสียหายแอดไลน์กดลิงก์เข้าเว็บไซต์กรมที่ดินปลอม ซึ่งมีข้อความโฆษณาเป็นตรากรมที่ดิน แล้วก็มีข้อความภาษาไทยว่าดาวน์โหลด ซึ่งคนร้ายจะให้ผู้เสียหายกดดาวน์โหลดเพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันควบคุมโทรศัพท์ของผู้เสียหาย ซึ่งบนหน้าจอจะมีเลขเปอร์เซ็นต์ขึ้น ให้เลขครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบจะให้สแกนใบหน้า เพื่อยืนยันข้อมูลบุคคลและอัปเดตข้อมูลในกรมที่ดิน ในระหว่างที่รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น คนร้ายให้โอนเงินไปบริจาคยังมูลนิธิเด็ก อ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการใช้บริการ จากนั้นได้ล็อกหน้าจอผู้เสียหาย แล้วก็ห้ามผู้เสียหายปิดเครื่อง อ้างว่าถ้าไม่เสร็จกระบวนการจะถูกเรียกภาษีย้อนหลัง สองถึงสามหมื่น บาท ช่วงนี้เองคนร้ายเห็นว่าเงินในบัญชีของผู้เสียหายมีน้อย จึงนำเงินออกจากบัตรเครดิตมาใส่ไว้ในบัญชีธนาคาร ซึ่งคนร้ายเข้าถึงรหัสพินบัตรเครดิต เนื่องจากว่าผู้เสียหายผูกบัตรเครดิตไว้กับแอปพลิเคชันของธนาคาร แล้วก็ดูดเงินออกไปจนหมด สร้างความเสียหายและถือว่าเป็นภัยกับประชาชนค่ะ โดยกลโกงที่มิจฉาชีพมักจะใช้ก็คือโทรหลอกหรือว่าขู่ให้กลัว จากนั้นให้แอดไลน์เพื่อส่งลิงก์เว็บไซต์กรมที่ดินปลอมและหลอกให้โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม คนร้ายเข้าควบคุมโทรศัพท์หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม หลังจากนั้นออกอุบายให้ทำธุรกรรมบนแอปธนาคารเพื่อหลอกดูรหัส โดยระหว่างนี้อาจให้มีการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน ซึ่งใบหน้าก็จะเป็นใบหน้าของเหยื่อเจ้าของบัญชี และสุดท้ายคนร้ายจะแอบเข้าแอปพลิเคชันธนาคารหรือว่าแอปพลิเคชันบัตรเครดิต เพื่อโอนเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง โดยอาศัยจังหวะเวลาที่ระยะเวลาการยืนยันตัวตนยังไม่สิ้นสุด โดยมีจุดสังเกตระหว่างเว็บไซต์กรมที่ดินของแท้กับเว็บไซต์ปลอมดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ปลอมจะกดเมนูทุกเมนูบนเว็บไซต์ไม่ได้ มีภาพโฆษณาหรือแบนเนอร์เป็นตรากรมที่ดิน และมีข้อความภาษาไทยให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันควบคุมเครื่องโทรศัพท์ ส่วนเว็บไซต์ของแท้ที่ ยู อาร์ แอล จะต้องเป็น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช กดเมนูได้ทุกเมนู และไม่มีเมนูให้ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆ มาดูกันต่อที่วิธีป้องกันเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันค่ะ ข้อสังเกตที่หนึ่งคือไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐส่งลิงก์ให้ประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆ ข้อสองคือแอปพลิเคชันที่โหลดและติดตั้งนอก Google Play Store หรือว่า App Store เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือ ข้อสามสังเกตลิงก์ของเว็บไซต์ หากเป็นหน่วยงานภาครัฐ มักจะลงท้ายด้วยนามสกุล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ข้อสี่คนร้ายมักจะให้แอดไลน์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยการปลอมโปรไฟล์ และก็สะดวกต่อการส่งลิงก์และยากต่อการติดตามของเจ้าหน้าที่มากกว่า เอส เอ็ม เอส ส่วนข้อที่ห้าคือไม่ควรผูกบัตรเครดิตไว้กับบัตรเดบิตหรือบัญชีของธนาคารค่ะ ตั้งสติไม่กลัวไม่เชื่อไม่โอนสรุปแล้วเรื่องนี้ระวังคนร้ายส่งลิงก์ดูดเงินหลอกให้โหลดแอปนอก Play Store และ App Store อย่ากดตกลงหากมีข้อความยินยอมให้ควบคุมเครื่องระยะไกลก่อนโอนปรึกษา หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 หากตกเป็นเหยื่อแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี